สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นที่ 49 นะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากนะคะ ปกติ ROV จะมีให้ซื้อล่วงหน้านะคะ แต่ซีซั่นนี้แอบไม่มีนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อให้ดูแล้วก็เดี๋ยวรีวิวอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนกดที่เข้าไปเลยขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ซึ่ง Valor Pass นะคะ มันจะมีอยู่ 2 ราคานะทุกคน มันจะมีราคาที่ ตรงนี้มันจะมีราคา 299 นะคะ กับราคา 549 ถามว่า 2 อันนี้มันต่างกันยังไงนะคะ ก็คือ 299 เนี่ย ถ้าเราซื้อนะคะ มันจะเริ่มต้นที่เลเวลที่ 1 นะคะ แต่ถ้าเราซื้อ 549 เนี่ย เราจะเริ่มต้นเลเวล Valor Pass ที่ 40 นะคะ แต่ของรางวัลเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างก็แค่เลเวลมันอัพมาถึง 40 ไง ถ้าเราอัพมาก่อนนะคะ เราก็จะมีโอกาสได้พวก skin แล้วก็ได้แต้มเก็บแต้มอะไรเงี้ยเร็วกว่านะทุกคน แต่ถ้าใครสายประหยัดก็ราคา 299 ก็ได้เหมือนกัน แต่นะคะทุกคนสำหรับคนที่ซื้อภายใน 7 วันนี้นะคะ ก็จะได้รับเป็นกรอบวิบวับไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่ากรอบวิบวับในเนี่ยมันให้ถึงเลเวลที่ 40 นะคะ ก็ได้กรอบวิบวับไปเลเวลที่ 45 นะคะ ภายใน 7 วันน่าจะทันอยู่นะ ก็จะได้เป็นอันนี้นะคะ Rose Kiss ก็คือมันเป็นสี rose ของน้องยูเอะนะคะ น้องยุ้ยของเราเป็นชิ้นส่วนประกอบ skin นะ อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่าซื้อติดต่อกันหลายๆซีซั่นนะคะ ก็คือเรานั่นเอง แม้ว่าจะผ่านไปกี่ Valor Pass นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าปีหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนไหม แม้ว่าจะผ่านไปกี่ Valor Pass นะคะ อันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะทุกคน <laughs> เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อราคา 549 นะคะทุกคน เพราะว่าอะไร ก็จะซื้ออ่ะ ก็จะเอาเวล 40 นี่ เปิดการซื้อล่วงหน้า 41 นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารับทั้งหมดเลย นี่ คือแพ็คโหลดทรัพยากรยังไม่มานะ อันนี้ได้เป็นชิ้นส่วนนะคะ ได้ skin ตีมี่มา อันนี้เป็น skin น้อง UA นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ของ คร่าวๆนะคะสำหรับการ ซื้อล่วงหน้านะ อันนี้ ถ้ามีคนถามว่าเหรียญตำนานวอลพาร์ทเนี่ยเอาไปทำอะไรนะคะทุกคน ก็คือ กดแรกไปก่อน <laughs> อันนี้ก็มีแล้วท่าเต้น มีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องเปิด หมดยัง หมดยังเนี่ย มารัวๆ ก็ รับตรงนี้ด้วยนะคะ นี่กรอบวิบวับป้ายสวยมาก ยังไม่เห็นเลย อันนี้ก็รับด้วยนะคะ นี่ อันนี้มีลุ้นกล่อง ultimate ปะ ก็ถามว่าไอเหรียญตำนานเนี่ยทำอะไรได้นะคะ ถ้าเราเก็บสะสมครบ 9 เหรียญนะคะ ก็มาแลกเป็นพวกมูลาน เป็นพวกแบบ skin อีตีมอะไรอย่างงี้ได้นะ แต่มีหมดแล้วนะคะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนบ้าง เบื่อแล้วว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนบ้างอะไรใหม่ๆนะคะ สำหรับวิธีการทำภารกิจ Valor Pass นะคะ ทุกคนก็สามารถมาทำตรงนี้ได้ถ้าเราปลดล็อกใช่ปะมันก็จะมีภารกิจให้ทำเยอะนิดนึงเข้ามา login นะคะ เดี๋ยวภารกิจก็จะมีอยู่ทั้งหมด 9 ประมาณสัปดาห์ 9 สัปดาห์นะคะ ทุกคนก็ทำไปเรื่อยๆ ตามที่เขาบอกเนี่ย เล่น 55 จัดอันดับบาบาบานะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ สำหรับของนะคะ เลเวลที่ 60 เป็น skin ไวนิตนะ แล้วก็ 70 อะไรมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลเวลที่ 90 นะคะ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นรูปโปรไฟล์น้องยูเอะนะคะ นี่น้องยุ้ย ถามว่าถ้าเลเวล 90 แล้วทำไงต่อ ถ้าเรา เก็บเลเวลครบ 90 เลเวลแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถเอาแต้มพลังงานนะคะของเราแต้มแบบว่าแต้มพลังเนี่ยมาหมุนตรงนี้ต่อได้นะคะ จะเป็นอันนี้ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกงล้อแห่งโชคชะตา ซึ่งเราต้องเวล 90 ก่อนนะ มันถึงจะปลดล็อก พวกกงล้ออะไรเงี้ยมันก็จะแจกเป็นนี่นะคะ เป็น ชิ้นส่วนประกอบ skin ของ UA นะ จะมีเอฟเฟกต์สังหารถาวร เอฟเฟกต์วาร์ปถาวร เอฟเฟกต์วิ่งถาวร แต่ตรง Valor Pass อะที่เขาแจกเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย มันเป็นเอฟเฟกต์แบบว่า แบบเช่า 30 วันนะคะ ใครอยากได้ถาวรก็ต้องมาหมุนตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลือกรับ1 skin นะคะ จะมี skin บอดัม กับตัวโรลิออนนะคะ เดี๋ยวเราก็อยากได้เหมือนกัน เดี๋ยวรอเล่นนะคะ แต่ปกติอะถ้าซื้อล่วงหน้าใช่ป่ะ เลเวลมันจะอัพไปแค่ 30 นะคะทุกคน เพราะว่ามันมีให้ซื้อล่วงหน้านะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้อุ้ยได้บัตรป้องกันดาว เดี๋ยวลงแรง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะเราจะได้เป็นกล่องที่เราซื้อล่วงหน้านะ เปิดไปนะคะได้เพชรมาอันนี้ก็จะเป็นถ้าเราซื้อต่อเนื่องเนี่ยเราก็อาจจะได้ค่าพลัง ได้มา1แต้มนะคะสำหรับค่าพลังแล้วมีอะไรอีกไหมอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะคะเดี๋ยวลองกดใช้งาน ก็จะเป็นประมาณนี้สีฟ้าอ่ะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์วาร์ปน่าจะสวยนะนี่ เฮ้ยเอฟเฟกต์วาร์ปสวยนะเนี่ย ว่าไม่ได้เด้ออุ้ยเอฟเฟกต์วาร์ปอลังการ อลังการมากทุกคน ได้อยู่ อ่ะกดแชร์ไปก่อน ฉันจะเอาเพชร อันนี้ก็บัตร skin ไวเน็ตนะคะได้เป็นบัตร skin เช่ามานะของไวเน็ต อันนี้ก็ มีแล้วแหละ ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะ setting ตรงนี้นะคะจะ ปรับแต่งกรอบโปรไฟล์เป็นเอากรอบโปรไฟล์วิบวับเนาะแล้วก็อันนี้มีให้เลือก ขอเปลี่ยนฮีโร่ก่อนละกัน ฮีโร่เอาเป็น UA ละกันนะคะนี่ต้อนรับ skin นี่มันจะมี2 skin นะอันนี้ไฟอันนี้น้ำอันนี้น้ำแข็ง สวยอยู่นะนี่ว่าไม่ได้เด้อ นี่อ่ะแล้วก็สำหรับ skin น้อง UA นะคะทุกคน หายไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ไหนเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลย อะไรบังตาพี่ดีมบังตาหรือเปล่า UA UA ทุกคนอ่ะนี่อ่ะพี่ดีมบังตา UA นะคะเป็น skin ระดับ Limited ส้มนะ ก็สำหรับการ ชิ้นส่วนปรับแต่งชิ้นส่วนฮีโร่นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด3สีเนาะตอนนี้เราได้มาแค่สีเดียวนะคะอีก2สีก็ต้องไปเก็บใน Valor Pass เอานะคะทุกคนเดี๋ยวไว้รอเล่น มีท่าเต้นอ่ะใส่พัดไป พัดโยโยโยสำหรับคลิปรีวิวเอฟเฟกต์ skin นะคะก็ได้ลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือช่วงเนี้ยต้นเดือนก็อาจจะยังไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรเยอะนะเพราะว่า เขาก็เน้นกิจกรรม skin พี่เอกกันอยู่นะคะช่วงนี้อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้อ่ะกดเปิดไปเลยเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเราได้บัตรมา500แล้วก็เลเวล52เหมือนเราซื้อต่อเนื่องกันมานะคะนี่กดรับไปเอ้ยอันนี้ก็ได้เพิ่มได้ท่าเต้นไวเน็ตนะคะกับของรางวัลเลเวล50เนาะ อ่ะเปิดไป เอาลูกแก้วมา แล้วก็เอาเป็นเก็บอันนี้แล้วเหรียญตำนานนะคะ อ่ะกดแรก หมดยังหมดแล้วนะคะสำหรับกล่อง ตอนนี้เราทะลุเลเวล 45 แล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นชิ้นส่วนอันนี้โรสเฮ้ยสวยนะ อุ๊ยอันนี้สวยนะชอบมาก ดูแบบหวานอะดูหวานละมุนดูไม่ร้ายมาก อันนี้คืออยากให้เปลี่ยนนะคะ ถ้าทีมงาน RV ดูคลิปนี้อยู่ก็เปลี่ยนหน่อย <laughs> เปลี่ยนหน่อยหลายซีซั่นแล้ว เปลี่ยนสักทีอะเดี๋ยวเปิดของให้ดูเพิ่มเติมนะคะทุกคน ของก็จะเป็นบัตร skin บัตรอะไรประมาณนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เปิดไปเมื่อกี้หมดแล้วแหละ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราการเยอะๆด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวกดติดตามด้วยจะมาอัปเดตกิจกรรมให้เยอะๆนะคะทุกคน